สวัสดีครับเพื่อนๆผมนุกนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมเลยก็คือวันนี้เลยก็คือ1เลยคือน้ำมันเครื่องนะครับ2ก็คือประแจบล็อกไขนะครับเบอร์17นะครับ น้ำมันเครื่องที่เราจะใช้วันนี้ก็คือน้ำมันเครื่องยี่ห้อโมตุนนะครับความหนืดก็คือ 10W40 นะครับ ปริมาณ 0.8 ลิตรนะครับ อันนี้คือ ระดับของน้ำมันเครื่องนะครับ ส่วนด้านหลังเขาก็จะบอกรายละเอียด ของน้ำมันเครื่องนะครับ ว่าใช้กับรถรุ่นอะไรความหนืดเท่าไหร่ ครับก็จะมีคำเตือนด้วยนะครับ นี้ก็จะเป็น ครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงมาดูกันเลยครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะนำประแจ เบอร์17นะครับ ไปไขตรงน็อตใต้เครื่องนะครับ เพื่อที่จะทำให้น้ำมันเครื่อง มันออกมานะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาไขกันเลยครับ ครับเราก็ใช้มือครับตบเข้ามาหาตัวเองครับ นี่ได้แล้วครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็ใช้มือเลยครับ ขันลงมาฮะ เดี๋ยวผมก็จะใช้ ถุงพลาสติกรองนะครับ เพราะว่าเพื่อที่จะไม่ให้น้ำมันเครื่องมาโดนมือเรานะครับ แล้วก็หมุนนะครับค่อยๆหมุน ครับ ผมลืมบอกเพื่อนๆไปนะครับ ว่าที่สำคัญจะต้อง ใช้ คีมนะครับ หมุน ตัววัดระดับน้ำมันเครื่องออกมาด้วย เพื่อที่จะทำให้อากาศดันน้ำมันเครื่องลงมาข้างล่างให้มากที่สุดนะครับ ทีนี้ก็ค่อยๆหมุนนะครับ ทีนี้เราก็เอาออกมาได้แล้วนะครับ นี่ก็จะมีลักษณะแบบนี้ครับ ครับ เรามาดู แล้วเราก็วางไว้ข้างบนนะครับ ทีนี้เราก็ไขตรงนี้ออกก่อนนะครับ น็อต ครับ เพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่าน้ำมันเครื่องไหลออกมาแล้วนะครับ ครับ ทีนี้เราก็รอให้น้ำมันเครื่องมันไหลออกมาให้หมดนะครับ แล้วเราก็ค่อยไขน็อตกลับเข้าไปใหม่ เพื่อนจะเห็นได้ว่าน้ำมันเครื่องมันเริ่มไหลหมดแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการเอียงรถนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำมันเครื่องอยู่บริเวณนี้ฮะ ไหลออกมาให้หมดนะครับ ครับ เพื่อนๆก็เห็นได้ว่าเวลาผมเอียงรถ น้ำมันเครื่องก็จะไหลออกมาเรื่อยๆนะครับ ครับ เพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่าน้ำมันเครื่องเริ่มไหลหมดแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะแช่ไว้แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วค่อยจะไขน็อตลงไปนะครับ น้ำมันเครื่องไหลหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำมันเครื่องหยุดไหลแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเราค่อยจะไขน็อตกลับเข้าไปใหม่นะครับ เวฟ 110 ไอ คันนี้ก็จะใช้น้ำมันเครื่องอยู่ที่ 0.8 ลิตรนะครับ เป็นยี่ห้อโมตุลนะครับ ครับ ก่อนที่จะไขน็อตเข้ากลับไปที่ใต้เครื่องทุกครั้งนะครับ ควรที่จะใช้ผ้านะครับ ผ้าทำความสะอาดน็อตครับ เช็ดให้คราบสกปรกต่างๆ ให้มันหายนะครับ เช็ดให้หมดเลยครับ ครับ เพื่อนจะเห็นได้ว่าน็อตก็สะอาดดีนะฮะ มีแหวนรองด้วยนะ โอเค ทีนี้เราก็ใช้ น็อตนะครับ ไขลงไป เราก็ใช้มือของเราหมุนเข้าไปก่อนนะฮะ ทีนี้ก็ตึงๆมือแล้ว ทีนี้เราก็จะใช้ประแจเบอร์นี้ฮะ ช่วยหมุนช่วยเพื่อที่จะทำให้มันแน่นยิ่งขึ้น แต่ไม่ต้องหมุนจนแน่นเกินไปนะครับ หมุนให้ตึงมือนะครับผม น้ำมันเครื่องเติมเข้าไปในกรวยที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ เตรียมเข้าไปในใส่เข้าไปในเครื่องนะครับ เพราะว่าเราไขน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ครับทีนี้เราก็เติมเข้าไปเลยครับ ต้องค่อยๆเติมนะครับ การเติมเราก็ใช้เนี่ยฮะองศาในการเติมอย่างเงี้ยฮะ เราต้องค่อยๆเทลงไปนะครับ ครับเพื่อนๆลองดูสีน้ำมันเครื่องสิครับ สีใสมากเลยครับ ครับแล้วก็ค่อยๆเติมลงไปนะครับ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ถ้าเอามาตรฐานแล้วก็คือ 3,000 โลนะครับ แต่ถ้าใครใช้หนักๆหน่อยก็ 2,000 โลครับ แต่สำหรับผมก็ใช้ไม่หนักมากครับ พอดีพอดีก็อยู่ที่ 3,000 โลฮะ นี่ก็ค่อยๆเติมลงไปนะครับ นี่มีเศษอะไรอยู่ฮะ เดี๋ยวผมเอาออกแป๊บหนึ่ง โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราก็เติมกันต่อเลยครับ ครับแล้วก็เติมจนกว่าจะหมดขวดนะครับ เพราะคันนี้ก็ใช้อยู่ที่ 0.8 ลิตรครับ ทีนี้เราก็เติมหมดแล้วนะครับ ครับทีนี้เราก็ใช้ก้านวัดน้ำมันเครื่องครับ ปิดลงไปครับ ครับปิดลงไปก็ไม่ต้องหมุนแน่นมากนะครับ หมุนแค่ตึงๆมือพอครับ หมดแล้ว เมื่อเรา ใส่น้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ เราก็สตาร์ทเครื่องฮะ เพื่อที่จะวอร์มเครื่องยนต์นะครับ สตาร์ทเลยครับ นะฮะ ทีนี้ก็วอร์มไปประมาณสัก1 นาทีครับ ทีนี้เราก็มาตรวจเช็ครอยรั่วซึมครับว่ามันรั่วซึมตรงไหนไหม รั่วซึมตรงที่น็อตเราไขไหมทีนี้ผมตรวจสอบดูแล้วไม่รั่วซึมครับ สังเกต ฟังเสียงเครื่องยนต์ครับว่ามีเสียงเคกไหม ครับ ครับนี่ก็คือ น็อตนะน็อตที่เราถ่ายไปฮะเนี่ยอันนี้คือน็อตตัวถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะ ครับเมื่อวอร์มเครื่องได้1 นาทีแล้วนะครับ แล้วก็ปิดเครื่องฮะ ครับนี่ก็เป็นการเสร็จสิ้นของวิธีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ